สดีค่ะ
Hi.
ไอโอนี่โอ้โอ้สวัสดีโอนี่
ค่ะสวัสดี Where ค่ะ Where?
โอนี่เอ่อตุงตุง miss you
อ่าตุ้งตุ้ง
ตุงตุงเอ
ค่ะ
อ
Many times C C T V ค่ะ
โอ้อะไรอะคะ
ใช้มาสเก็ตค่ะ
โอ้
Where ค่ะ Where?
หิว Where me?
ค่ะ you you the front ปกติ your home เอ่อ
อ๋ออ่ะ this is home too but
background background
นี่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 โอนี่โอ้โอ้
อ่า
เอ๊ะ
กามิน
อะไรอ่ะ
아 뭐야
กามินกินหรือยัง
หิวใช่ไหม
กามินกินเร็วตอนนี้กินเร็วค่ะตอนนี้กามินไว้โอ้น่าอร่อย
โอ้ตำข้าวโพด
หิวใช่ไหม
답답해มากมาก
โอ้ส้มตำส้มตำส้มตำเผ็ดเผ็ดส้มตำพริกสิบเม็ดพริกสิบเม็ด
ว้าวคุกกี้ ว้าว
โอ้โห
ค่ะ
อะไร
อืมใช่ตุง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 ไลท์ไลท์เผ็ดเผ็ด
ว้า
อืม
มึงโตไร
ว정말 อร่อย
อืม
เผ็ดเผ็ด
ค่ะ
โอ้เพื่อนๆอันนี้เรียกอะไร
โอ้
เพาะเพาะ
นี่น้ำจิ้ม
사랑 해 thank you ขอบคุณค่ะ
หมู
thank you everyone thank you
มีด้วยเลยอ๋อ
ไลไหมคะ
ตับตับเค
ออกไหมคะพี่เคไหมคะพี่เค
อ่าพีเคพีเคกดได้เลยกดได้เลย
หิวข้าวไหมคะกามินหิวข้าวไหมกามินหิวข้าวไหม
ได้นะ อ่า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 คามิกินเร็วค่ะตุ้งตุ้ง sound big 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 มากค่ะ
อ๋อ กินแล้ว
sorry คามิ
บอกว่าไม่ได้ยินเสียงให้เปิดเสียงดัง
อะไรนะ
อะไรนะโอนนี่น่ารัก
กินข้าวแล้วเหรอ
ไอ
นี่กามิน
ค่ะ
เห็นยังงำงำงำ
งามงามงามอะไรอ่างามงาม
มันมัน
อ่าเจ้าอะไรนะนี่ there อันนี้อันนี้อะไรคะ
มันฝรั่งมันมัน potato potato
อ่าอ่า sweet potato ค่ะ
นี่ไงนี่
อุ้ย
อ๋อ เอ๊ะอ่า
แล้วก็
sweet potato is 어 뭐야? 왜 이렇게 왜 이렇게 조용 해?
same same potato same same potato
ค่ะ
คือ คืออะไรเหรอคะ
กามินชอบค่ะกามินกามิน potato
เอ่อไอบัวหิมะ บัวหิมะ
กามิน sweet potato ชอบชอบ
อ๋อ
บัวหิมะ ตุงตุงกินยัง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
กินแล้วจ้ะกินแล้วจ้ะอยู่ในร้านอาหารเสียงดังมากเพื่อน
อ๋อร้านอาหารน่ะเหรอ
อ๋อนี่อ๋อนี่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 
Miss you นะ
นี่
Miss you นะกามิน
ค่ะ sweet potato
yeah
ค่ะ
Yes
Daisy potato
yeah yes yes this
No, thank you, thank you. สามสามสามชิสามชิสามชิ 잠깐만.
same same potato มันอยู่มันอยู่ในรากมันอยู่ในดินไงรากบัวน่ะ
구독 자 ค่ะอะไร
อืม
บัวหิมะ
อะไรอร่อยค่ะ
บัวหิมะ บัวหิมะ โชว์เขาสิลูก โชว์สิลูก
สมาชิก
สมาชิ thank you นะคะทุกคน thank you so much
สมาชิก yes ขอบคุณ
โอ้ย
ขอบคุณ
ค่ะพี่เอ
อะไรน่ะ
ค่ะทุกคน
เฟ
thank you นะคะ thank you
ทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
หัวเป็ดเหรอ
ช่วยหนูทำภารกิจได้นะ
หัวเป็ดเหรออ้า
เหมือนจะเป็นปาก
ลูกหัวเป็ด
저게 뭐지?
duck duck
치킨 다 치킨? 아, 치킨.
duck
Very baby 치킨 ค่ะ
ไม่ใช่ลูก เมาเมาเมา duck
เออ
ใช่ป่ะปากเป็ดป่ะน่ะ
กับ กับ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 เดอะเดอะเดอะเมาส์ดับกับ
ค่ะสวัสดีค่ะคาเฟ่ thank you นะคะ thank you everyone thank you โจโร thank you thank you นะคะ everyone
ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ
잘 ไม่
อีกสักกับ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  you know อันนี้
มัมโลสอะไรนะ
พี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่
อ่า อร่อย Thank you thank you นะคะทุกคน thank you so much thank you everyone thank you โจโร thank you
ขอบคุณนะคะ อืม
มัมโลสอะไรคะ
โอ้
มัมโลสไวไฟไวไฟไม่ไม่ไม่เก่งค่ะ
โอ้ลิ้นเป็ด ลิ้นเป็ด เนี่ย for duck ลิ้นเป็ด
อ่า
เนี่ย for this duck mouse duck
ตัก ค่ะ
yes
โอ้
วันนี้กินแล้วกามีกินส้มไหม
โทมาโต้โทมาโต้
โอ้ส้มตำ
อะไรนะ อี
ส้มตำ
ส้มตำ I want to ส้มตำฉันอยากกินส้มตำค่ะ
this ส้ม
그게 뭐지? 와, 정말 I love you.
orange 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 juice orange orange
Thank you นุ่งเลยหกสิบแปด thank you นะคะขอบคุณ
ๆกามิน
ว้ากินเยอะๆนะคะกินเยอะๆแค่
อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำ ส้มตำส้มตำ
บอกส้มตำลูกเย็น
I want to กิน
ส้มต
Very fast.
อ๋อ
I think do do very fast ค่ะ
อืม a lot of spicy
ค่ะ I same.
chili
ำอ๋อ
โอ้ปวดท้องแน่เลย
spicy
Thank you หนึ่งร้อยหกสิบ thank you นะคะขอบคุณค่ะ
เผ็ด
Thank you คำไว้จริงจริงจริงหนึ่งร้อยหกสิบแปดโจโล
กามิน กามิน eat
Thank you ยักษ์สุกจี Thank you อะไรนะ
ส้ม orange juice orange juice
Orange juice real real ส้มค่ะ
yes
real ส้ม
yes ส้ม eat food
ค่ะ
this ส้ม this ส้มส้มกินส้ม good good for you นะส้ม orange juice skin very nice
ค่ะ
face very nice yes ส้ม
ส้ม is white green color ค่ะ
วิตามิน ซี วิตามินซี so much
น่ารัก <laughs> วิตามินซีสูงมาก
<laughs> Many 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 ทุกคนหิวทุกคนกินเกายังคะ
วิตามิน กินแล้วคะ
ขอบคุณพี่ชัยวัฒน์นะ
กิน
ทุกคน
คะ
แล้ว
กินเกายังคะ
อ้าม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 เร็วกามิน eat eat orange eat orange อ่ะอ่ะอ่ะ eat orange อ้ามนี่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you
อ้าม
Thank you นะคะขอบคุณค่ะ Thank you กลับมาอ่าอีก
ขอบคุณค่ะพี่นิวัฒน์พี่
eat orange
พี่เอเจ คุณแม่ พี่บ๊อบพี่ชัยวัฒน์
So thank you ขอบคุณค่ะ Thank you อ่า why coming cannot translate ค่ะ
เจฟนะคะ พี่หญิงพี่พลอยขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่หนูไม่ได้พูดชื่อด้วยนะ
good
Thank you มัมโลสค่ะขอบคุณค่ะ
yes
Thank you กินเยอะๆนะ คะ
I miss you so much นะ I miss you so much นะ
I want to to commit ค่ะจริงๆ I want to
Yes I miss you I love you
ค่ะ
Yesterday yesterday night I not sleep I wait you <laughs> I not sleep
ทำไม Come same come same
I miss you I miss you so much I really not sleeping
ขอบคุณ มัมโลสจริงๆขอบคุณค่ะอะไรนะ
อ้าปากกันสองฝั่งเลยลูก
ขอบคุณค่ะ Thank you สีส้ม
orange อืม orange ลูกอร่อย
อันนี้ส้มอย่างส้มส้มส้ม
ส้มส้ม
ค่ะ
นี่
กามิน
ส้ม
เยอะมากเยอะมากปักสุค่ะ
นี่ส้ม
กามิน ว้าว
ค่ะ
ตุงตุง sorry นะ in restaurant is allowed
ไม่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 โอเคโอเคโอเคค่ะโอเคโอเคค่ะไม่โอเค
อืม
ส้ม
it's okay don't worry
อ่า
ส้ม
อ่า
ส้ม ค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ
อืม
ต้องกินข้าวเยอะๆนะ
กามินกามินกากามินหิวส้มตำไหมกินส้มตำไหม
อื
ค่ะกามิน
ม
อ่า
Want to ส้มตำ I will go to Thailand and I like
โอเค Welcome to Thailand Welcome Welcome
ยังค่ะ but if if you go to uh Thailand กามินกินส้มตำฉันอยากกินส้มตำค่ะ
เนี่ย เดี๋ยว finish
เอาคืนหน่อย
tonight tonight I I buy sale bucket bucket inside yes too
อืม
อะไร คะ
I buy tonight
โอเค
tonight I จะ buy
Thank you Thank you นะคะขอบคุณค่ะ
tonight I จะ sleep good.
อื
Thank you
ม
마모스 미니 Thank you 뚱뚱 Thank you ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะ
ครับ
Yeah.
คุณพี่ขอบคุณทุกคนนะคะ
bye bye นะจ๊ะกามิน
เยอะๆนะคะ Thank you นะคะ
อ่า
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
มาโมส
miss you นะ love you love you
วี วี เด จี อ่า love you miss you นะกามิน
뚱뚱 Thank you so much.
I love you miss you.
อืม
Thank you everyone.
อ่า
I no sleep.
we we are we are protect you
ขอบ คุณ
every day every day every night every month every minute every year every around the world
I love you forever.
โอเคนะ
I love you forever.
<laughs> อย่ามาขิง อย่ามาขิง อย่ามาขิงกัน อย่ามาขิงกัน จ้า โอเคค่ะ bye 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 ขอบใจนะขอบคุณนะน้องมิ้น
Thank you นะคะ Thank
ค่ะขอบคุณนะคะทุกคน
thank you ครับ กามิน thank you ครับ bye bye จ้า
บายค่ะ
บ๊ายบายลูก sweet dream.
love you love you love you bye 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 bye
Love you. บายทุกคนนะคะ
Bye.
สู้สู้